อย่างที่ลูกถามเมื่อกี้นะ นี่คือคำตอบนะ นี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพราะเราไม่คิดที่จะสร้างบารมีโพธิญาณหรือพระปัจเจกพุทธเจ้าเราต้องการที่จะสิ้นภพสิ้นชาติในปัจจุบัน เราจึงเป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า เอาชีวิตทั้งชีวิตนั่นเลือดทุกหยด ชีวิตทั้งชีวิตบูชาพระพุทธเจ้าแทนมาลาบูชาแบบไหนไม่ได้ฆ่าตัวเองนะ บูชาในภาคปฏิบัติ คือปรารถนาสิ้นภพสิ้นชาติปรารถนาเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันหากแม้นตายก็ตายด้วยความเคารพเทิดทูนแต่ไม่ได้คิดที่จะฆ่าตัวเองตายนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วย นี่ปฏิบัติบูชาแบบไหนอ้าวที่ว่าบูชาพระพุทธเจ้าแบบไหนนี่เอาฟังนะ การบูชาพระพุทธเจ้าที่จริงที่แท้นี่พวกเราชาวพุทธทั่วโลกก็ฟังด้วย ก็คือไม่กราบใครใดๆในไตรโลกธาตุจะกราบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ไม่ได้ไปกราบฤาษีชีไพรนี่ ไม่ได้กราบเทพบุตรเทวดาตนไหนนี่ไม่ได้กราบพระยาคุพญานาคตนไหนนี่ นั่นไม่ได้ไปกราบพวกฤาษีชีไพรหรือว่าไม่ได้ไปกราบลัทธิอื่นศาสดาอื่นนี่นี่แหละคือเรียกว่าปฏิบัติบูชาเข้าใจหรือยังนี่ มันบ้ากันมันก็ไปตะพื้ตะผือของมันในความคิดนั่นแหละ จะบอกว่าเรานี่สอนว่าโสถุดโสเป็นโสตายนี่หลวงพ่อน้อยก็สอนผิดทางอีกจะว่าอีกนะ นั่นจะบอกว่าเอ้าอดอาหารมันตายไปเลย เดินโยกรมให้มันตายไปเลย นั่งภาวนามันตายไปเลย บางคนก็แหวก็มาบอกว่าเอ้าหลวงพ่อน้อย สอนให้ฆ่าตัวเองไม่ได้บอกว่าให้ฆ่าตัวเองเนี่ย เป็นการปฏิบัติบูชาทำให้มีสติกำลังปัญญาเมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่งมันจะมีสติกำลังปัญญาของมันเอง ไม่ได้ขี้เกียจขี้ค้านนี่ ไม่ได้บอกว่าเอ้าปฏิบัติเพื่อฆ่าตัวเองให้มันตายไปเลย ก็บูชาพระพุทธเจ้าแทนมาแล้วเราไม่ได้พูดสักคำเนี่ย เราไม่ใช่บ้านี่ เราหายบ้านานแล้วนี่ เราพูดขึ้นเรามีที่ไปที่มาสมเหตุสมผลของเราเนี่ยเพราะเหตุผลเหนือชีวิตนะเหตุผลที่ไหนเนี่ยเหตุผลที่ทำที่วินัย ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลเป็นทิฏฐิมานะของตัวเองนะ นั่นก็ไม่ใช่ว่าไปหลงตำรา และหลงในภาคปฏิบัติเราแยกแยะนี่ เวลาที่เราปฏิบัติเราเอาอย่างนั้นเอาจริงเอาจังอย่างเอา ถ้าไม่สามารถสมมาสมผลได้ก็ตายไปซะ พอถึงจุดใดจุดหนึ่งมันก็จะทราบ เออมันจะมีปัญญาของมันเรียกว่า เขาเรียกเรียกเรียกว่าตามภาคปฏิบัตินี้เรียกว่าภาวนามยปัญญานะมันอิงมาจากสมาธิ มันก็จะมีปัญญาของมันอ๋อตอนนี้เฮ้ก็จะรู้อ๋อพระพุทธเจ้านี่อดพระกายาหารทำเพียรสุดโต่ง มันก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้นี่นะอ๋อมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะมันจะรู้ของมันเอง เดินจงกรมเหมือนกันนั่นแหละเอาจนฝ่าเท้าแตก เออเดินเดินไม่ได้ก็คานเอากระดึบกระดึบเอาก็มีในตำราอีกนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่ได้คานตำรา แต่ก็กาลามาสู่ก็เป็นตำราแล้วก็วางไว้เป็นกลางๆนั่นน่ะ นี่เราไม่ได้ก็ไปก้าวก่ายนะ นี่ลูกถามเราก็ตอบ